สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาทำเมนู ต้มเครื่องในเนื้อ เหมือนเดิมฮะ แต่เพิ่มเติมความอร่อยเข้าไป วันนี้จัดหนักเลย ซื้อเครื่องในมา หลายรายการ อันนี้กำลังต้มน้ำให้เดือดอยู่ นะครับ นี่ฮะ วัตถุดิบก็ใส่ลงไปเรียบร้อย นี่ครับเครื่องในเนื้อ ล้างสะอาดเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวพอเดือดนี่เราใส่ลงไปได้เลย ครับผม เยอะเลยครับประมาณ3 โล 3 โลกว่า เดี๋ยวมาดูตอนน้ำเดือดแล้วเราใส่ เครื่องในเนื้อลงไปนะฮะ เดี๋ยวไปตามดูกันครับผม อันนี้ก็น้ำก็เดือดแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะใส่ เครื่องในลงไปเลยนะครับ นี่ฮะ ใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อย ปิดฝารอให้มันเดือด อันนี้คือเคล็ดลับครับนี่ กั้นใจแล้วก็ จุ่มลงไป เขามันช่วยได้นะทำให้เนื้อเปื่อย หนึ่งสอง ปิดฝา เดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูอีกทีตอนมันสุกแล้วครับผม อันนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้เสร็จเรียบร้อยฮะ เคี่ยวประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆ ไม่ต้องเคี่ยวมากฮะ เอาแบบนุ่มๆ เหนียวๆ นิดๆนึง แล้วแต่ใครจะชอบ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นก็ไปกินกันได้เลย นะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยฮะ เคี่ยวอยู่ประมาณสัก น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้ เพราะว่า โอ้โหกล้อง อันนี้ก็ เครื่องเคียงฮะที่จะต้องใส่ <coughs> เวลาเรากินไปเนี่ย เราก็เอาเครื่องเคียงพวกนี้ผสมไปเพื่อนๆก็เข้าใจนะครับอันนี้มีลวก ครับผมกล้องผมเป็นไรไปซะแล้ว โอ้ เนี่ยฮะก็มี พริก น้ำส้มแล้วก็ หอมตั้งโอ ผักชีฝรั่งอะไรประมาณนี้กระเทียมเจียวนี่ ครับผม นะฮะ แล้วก็มีหมี่ ลวก พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วก็กินได้เลย โอเคฮะเพื่อนๆงั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนกล้องเป็นไรไปแล้ว ครับ ยังไงก็ช่วยกันกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณมากครับผม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ